สวัสดีครับผมช่อง N Movie วันนี้ก็มาอยู่กับซีรีส์ Marianne นิยายอาถรรพ์และความเดิมจากตอนที่แล้วเอมมาได้ตัดสินใจกลับมาที่บ้านเกิดของเธอเพราะเนื่องจากที่ว่าเธอไม่สามารถที่จะติดต่อพ่อกับแม่ของเธอได้แต่หลังจากที่เธอมาถึงเธอก็ต้องพบว่าพ่อกับแม่ของเธอนั้นปลอดภัยดีเธอเลยตัดสินใจที่จะค้างอยู่ที่นี่สักพักเพื่อพูดคุยกับพ่อกับแม่ของเธอแต่ในคืนนั้นก็กลับเกิดเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเพราะเนื่องจากที่ว่าพ่อกับแม่ของเธอได้เปลือยกายและก็จูงมือกันเดินเข้าไปในป่าแล้วหลังจากที่เอมมาได้เห็นแบบนั้นเธอเลยตัดสินใจที่จะวิ่งตามพ่อกับแม่ของเธอเข้าไปในป่าทันทีเอมมาได้ตะโกนเรียกหาพ่อกับแม่ของเธอจนสุดเสียงแต่ทว่าในตอนนั้นพ่อของเธอก็ได้ปรากฏตัวออกมาต่อหน้าเธอและตะคอกใส่เธอออกไปว่าจงเขียนนิยายต่อซะเอมมารู้สึกตกใจเป็นอย่างมากและเธอก็ล้มลงและสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงและจบแบบไหน Marianne นิยายอาถรรพ์และพอเปิดเรื่องมาหลังจากที่เอมมาตัดสินใจออกไปตามหาพ่อกับแม่ของเธอเธอได้ทิ้งแคมแคมเอาไว้อยู่ในบ้านเพียงคนเดียวแคมแคมได้ร้องตะโกนเรียกหาเอมมาจนสุดเสียงแต่ทว่าก็ไม่มีเสียงใครตอบกลับมาเลยแม้แต่น้อยเธอเลยตัดสินใจที่จะเดินลงไปข้างล่างหลังจากที่ตัวของเธอได้ลงมาข้างล่างแล้วเธอก็ได้ร้องเรียกหาเอมมาจนสุดเสียงแต่ทว่าก็ไม่มีเสียงใครตอบกลับมาเลยแม้แต่น้อยแต่ในจังหวะนั้นโทรศัพท์ภายในบ้านก็ดังขึ้นแคมแคมเลยตัดสินใจที่จะไปรับสายด้วยความกลัวแต่หลังจากที่แคมแคมรับสายดูเหมือนว่าคนที่โทรมาก็คือบริษัทรักษาความปลอดภัยเขาได้แจ้งกับแคมแคมบอกไปว่าสัญญาณเตือนภัยของคุณดังตอนตีสี่ยี่สิบเอ็ดนาทีบริษัทรักษาความปลอดภัยได้ถามกับเธอออกไปว่ามีใครได้บุกเข้าไปในบ้านของคุณหรือเปล่าคุณอยู่ในบ้านคนเดียวใช่ไหมแคมแคมก็ตอบกลับไปทันทีเลยว่าใช่บริษัทรักษาความปลอดภัยก็ได้พูดกับเธอออกไปว่าเขาจะโทรหาตำรวจให้และให้เธอถือสายรอจนกว่าพวกเขาจะไปถึงบริษัทรักษาความปลอดภัยยังถามกับเธอไปอีกว่าประตูและหน้าต่างทุกบานปิดล็อกแล้วใช่ไหมแคมแคมก็ได้ตอบกลับไปทันทีเลยว่าประตูในห้องนั่งเล่นของเธอนั้นเปิดอยู่บริษัทรักษาความปลอดภัยเลยบอกให้เธอไปปิดประตูนั้นทันทีเพื่อความปลอดภัยแคมแคมได้เดินเข้าไปปิดประตูในห้องนั่งเล่นด้วยความหวาดกลัวแต่หลังจากที่เธอปิดมันเสร็จแล้วบริษัทรักษาความปลอดภัยได้พูดกับเธอออกไปทันทีเลยว่าถ้าคุณปิดมันแล้วทั้งงานหันกลับมาแคมแคมรู้สึกสะดุ้งทันทีและเขาก็ได้ถามบริษัทรักษาความปลอดภัยด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือออกไปว่าทำไมเหรอคะบริษัทรักษาความปลอดภัยได้พูดกับเธอออกไปว่าเพื่อตรวจสอบดูว่ามีใครอยู่ในห้องนั่งเล่นหรือไม่แต่เมื่อเธอหันกลับมาเธอก็ไม่พบใครอยู่ในห้องนั่งเล่นเลยแม้แต่น้อยเธอได้แจ้งกลับไปว่าไม่มีใครอยู่ในห้องนั่งเล่นเลยแต่เสียงที่ตอบกลับเธอมามันเป็นน้ำเสียงที่แหบแห้งมันได้พูดออกมาว่าดูให้ดีสิฉันอยู่ตรงนี้แคมแคมได้ตัดสินใจมองอีกครั้งและสิ่งที่เธอพบมันก็ทำให้เธอนั้นตกใจเป็นอย่างมากเพราะเนื่องจากที่ว่าหญิงแก่ได้อยู่ในบ้านของเธอมันได้จ้องมองที่เธอและก็แยกยิ้มออกมาแคมแคมรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมากแต่ทว่าในตอนนั้นเอมมาก็ได้กลับมาพอดีแต่ทว่าหัวของเอมมากลับโชกไปด้วยเลือดเอมมาได้บอกกับแคมแคมบอกไปว่าหัวของเธอกระแทกประตูเลยทำให้เธอนั้นเป็นแบบนี้แล้วฉากได้ตัดมาที่เช้าวันต่อมาแคมแคมได้ถามกับเอมมาออกไปว่าพ่อกับแม่ของเธอนั้นเป็นอะไรเดินละเมอหรือว่าอัลไซเมอร์เอมมาก็ได้ตอบแคมแคมกลับไปทันทีเลยว่าไม่ใช่ พ่อแม่ของฉันไม่ได้เป็นอะไรเลยต้องเป็นฝีมือของยายแก่คนนั้นอย่างแน่นอนยายแก่คนนั้นต้องวางยาอะไรบางอย่างกับพ่อกับแม่ของฉันอย่างแน่นอนถึงทำให้พวกเขานั้นเป็นแบบนี้แต่ในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันก็มีรถคันหนึ่งขี่เข้ามาในบ้านของพวกเขาและชายคนหนึ่งก็ได้ลงมาและดูเหมือนว่าชายคนนี้จะเป็นตำรวจชายคนนี้เป็นตำรวจอยู่ในเมืองและเหตุผลที่เขามาที่นี่ก็เพราะว่าเขาได้ข่าวว่าเอมม่านักเขียนชื่อดังนั้นเดือดร้อนเขาเลยตัดสินใจที่จะมุ่งหน้ามาที่นี่หลังจากที่ตำรวจเข้ามาเอมม่าก็ได้ถามออกไปทันทีเลยว่าคุณจะออกหมายค้นไหมไปค้นบ้านของหญิงแก่คนนั้นเพราะว่าเธออ้างว่าจะทำร้ายพ่อแม่ของฉันตำรวจก็ได้ตอบพวกเขากลับมาทันทีเลยว่าเขาไม่สามารถที่จะออกหมายค้นได้เพราะเนื่องจากที่ว่าพ่อแม่ของเธอนั้นเดินเข้าไปในป่าเองแต่ในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันตำรวจก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่แขวนเอาไว้หน้าประตูและเจ้าสิ่งนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เอมม่าได้เห็นตอนที่เขามาที่นี่ครั้งแรกเอมม่าได้ถามกับแคมแคมออกไปทันทีเลยว่าเธอเอาเจ้าสิ่งนั้นออกไปแล้วทำไมมันถึงยังอยู่ที่นี่ได้ตำรวจก็ได้เอาเจ้าสิ่งนั้นเป็นของกลางทันทีแล้วหลังจากที่พูดคุยกันเสร็จแล้วตำรวจก็ได้เอาหนังสือของเอมม่าขึ้นมาและก็ได้ถามเธอออกไปว่าคุณช่วยเซ็นหนังสือนี้ให้กับผมหน่อยได้ไหมเอมม่าก็ได้ตอบกลับไปทันทีเลยว่าเธอจะเซ็นให้แบบพิเศษเลยแบบที่ไม่มีใครมีเพราะงั้นคุณจะต้องพาหญิงแก่คนนั้นไปสอบปากคำตำรวจคนนั้นได้นิ่งไปสักพักก่อนที่เขาจะตอบตกลงกลับมาเดี๋ยวฉากได้ตัดมาทางด้านหญิงแก่คนนั้นในตอนนี้เขากำลังจะออกจากบ้านเพราะเนื่องจากที่ว่าเขาถูกตำรวจเรียกไปสอบปากคำแต่หลังจากที่หญิงแก่คนนั้นออกไปแล้วเอมม่าและแคมแคมไม่รอช้าเขาตัดสินใจที่จะงัดเข้าไปในบ้านของหญิงแก่คนนั้นทันทีหลังจากที่เอมม่าเข้ามาเธอก็ต้องพบว่าบ้านหลังนี้ทั้งรกและก็เละเทะเป็นอย่างมากและหลังจากนั้นไม่นานแคมแคมก็ตัดสินใจเข้ามาข้างในนี้แคมแคมก็ได้บอกเอมม่าออกไปว่าสิ่งที่เราทำอยู่นี้มันผิดกฎหมายแต่ทว่าเอมม่าก็ไม่ยอมฟังเธอและจากนั้นแคมแคมก็ได้ถามเธอออกไปว่าเจออะไรที่น่าสงสัยบ้างไหมเอมม่าก็ตอบกลับไปทันทีเลยว่าเธอเจอประตูบานหนึ่งที่ไม่สามารถจะเปิดมันได้พวกเขาทั้งสองได้ตัดสินใจที่จะแงะมันเข้าไปแต่ทว่าในตอนนั้นพวกเขาก็กลับได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่อยู่หลังประตูบานนั้นและไม่ใช่แค่นั้นพวกเขายังได้กลิ่นเหม็นสาบมาจากข้างในอีกด้วยและสิ่งที่อยู่ข้างในมันต้องการที่จะเปิดประตูออกมาเอมม่าและแคมแคมไม่รอช้าเขาตัดสินใจที่จะพังประตูเข้าไปทันทีแต่ทว่าในตอนนั้นหญิงแก่ก็กลับมาพอดีหญิงแก่ก็ได้พูดกับพวกเขาทั้งสองออกไปว่าข้างในนั้นมันไม่มีอะไรอยู่หรอกนอกจากแมวและก็ฟันของฉันแต่เอมม่าไม่เชื่อแบบนั้นเธอกลับคิดว่าสิ่งที่อยู่ข้างในประตูบานนั้นก็คือพ่อกับแม่ของเธอหญิงแก่ก็ได้แสยยิ้มออกมาและก็ได้พูดกับพวกเธอออกไปว่าตามสบายนะฉันจะไปล้างหน้าล้างตาแต่หลังจากที่หญิงแก่เดินออกไปก็กลับมีเสียงอะไรบางอย่างที่ทุบประตูออกมาจากข้างในประตูบานนั้นแต่ในจังหวะนั้นหญิงแก่ได้โผล่มาอีกครั้งพร้อมกับมีดที่อยู่ในมือของเธอและเธอก็ได้พูดกับพวกเขาออกไปว่าในตอนนี้มีแมวสองตัวอยู่ในบ้านของเธอเธอควรจะทำยังไงกับมันดีควรจะฆ่ามันและก็กินมันเลยดีไหมหลังจากที่สิ้นเสียงของยายแก่คนนั้นทั้งสองก็รู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมากเอมม่าได้พูดออกไปทันทีเลยว่านี่คุณเอามีดมาทำอะไรกันแน่หญิงแก่ได้ใช้มีดหั่นแขนของตัวเองและเธอก็ได้พูดกับพวกเขาออกไปว่าชาวบ้านจะคิดยังไง ถ้าพวกเธอแอบเข้ามาในบ้านของฉันและก็ทำร้ายฉันเอมมาก็พูดออกไปเลยว่าหยุดนะนางแก่เพี้ยนและพอหญิงแก่ได้ยินแบบนั้นเธอก็พูดออกมาว่าฉันจะหยุดต่อเมื่อเธอยอมเขียนนิยายต่อเขียนมันซะเอมมาเรื่องของ Marianne และลิซี่ถ้าเธอปฏิเสธมันฉันจะไปหาเธอทุกคืนฉันจะไปหาเธอที่นั่นฉันจะไปหาเธอในตอนที่เธอหลับฉันจะไปอยู่กับเธอที่นั่นพอแคมแคมได้เห็นแบบนั้นเธอก็ตัดสินใจที่จะดึงเอมมาและก็พาเอมมาหนีออกจากที่นี่ทันทีและฉากได้ตัดมาถึงด้านสารวัตรตำรวจที่เข้าไปหาเอมมาในตอนนี้เขากำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนสักแห่งหลังจากที่เขาไปพบเอมมามาแล้วเขาก็ได้หยิบหนังสือที่เอมมาเขียนให้กับเขาขึ้นมาและในหนังสือเล่มนั้นมันเขียนเอาไว้ว่าถึงสารวัตรซามูเอลที่รักฉันมีสองคำที่จะบอกกับคุณอย่าชักช้าแทนที่จะมัวอ่านนิยายสาววัยรุ่นทำงานของคุณสักทีตามหาพ่อกับแม่ของฉันฉันจะเขียนอุทิศให้คุณในหนังสือเล่มต่อไปนิยายของจริงที่ฉันเขียนให้กับผู้ใหญ่อ่านในระหว่างนี้คุณคือลิซซี่ของฉันผู้ที่จะช่วยให้ฉันรอดตื่นสิสารวัตรได้มุ่งหน้าไปที่ร้านขายอุปกรณ์ของขลังแห่งหนึ่งที่เขารู้จักและเขาก็ได้หยิบของกลางที่ได้มาจากบ้านของเอมมาให้กับชายคนนั้นดูแต่พอชายคนนั้นได้เห็นมันชายคนนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากและก็ถามกับเขาออกไปว่านายไปเอาสิ่งนี้มาจากที่ไหนชายคนนั้นก็ได้บอกกับสารวัตรออกไปว่าเจ้าสิ่งนี้มันคือเครื่องรางของแม่มดเจ้าสิ่งนี้มันเป็นของที่อันตรายมันเป็นของที่ใช้หมายหัวของคนมันจะทำให้ผู้คนที่อยู่ใกล้ๆมันโดนเวทมนต์ชั่วร้ายได้ง่ายขึ้นชายคนนั้นก็ได้บอกกับสารวัตรออกไปว่านายเอาเจ้าสิ่งนี้ออกไปจากร้านของฉันซะชายคนนั้นยังทิ้งท้ายกับสารวัตรเอาไว้ว่าใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ไม่ใช่ว่าเขากำลังเดือดร้อนแต่ทว่าเขาโดนคำสาปไปแล้วและฉากได้ตัดมาถึงด้านเอมมาเธอได้เดินออกมาเพียงลำพังในสถานที่เก่าและคุ้นเคยของเธอแต่ในระหว่างที่เธอกำลังนั่งอยู่เพียงลำพังเพื่อนเก่าของเธอก็ได้ปรากฏตัวออกมาและเธอคนนี้ก็มีนามว่าโอรอเอมมาก็ได้พูดกับเธอออกไปทันทีเลยว่าไม่ได้เจอกันมาตั้งนานเธอมาทำอะไรที่นี่โอรอทำสีหน้าลำบากใจและเธอก็ได้พูดออกมาว่าเหตุผลที่เธอมาที่นี่ก็เพื่อมาทานอาหารว่างเท่านั้นแต่พอเอมมาได้เห็นท่าทีลำบากใจของโอรอเอมมาก็ได้ถามโอรอออกไปทันทีเลยว่านี่เธอยังโกรธฉันอยู่ใช่ไหมเรื่องประภาคารในวันนั้นแต่โอรอก็ตอบกลับมาว่ามันผ่านมาตั้งสิบห้าปีแล้วและมันก็เป็นความผิดพลาดของเด็กแต่หลังจากที่พูดคุยกันไม่ได้สักพักเอมมาก็ได้ถามกับโอรอออกไปว่าเธอเจอคนอื่นๆบ้างไหมแต่โอรอก็ไม่ตอบคำถามของเอมมาเลยแม้แต่น้อยโอรอได้พูดกับเอมมาออกไปว่าเมื่อวานนี้เธอเจอแม่ของคาโรแม่ของคาโรได้บอกกับฉันว่าเธอเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับคาโรก่อนที่คาโรจะตายโอรอก็ได้ถามกับเอมมาออกไปอีกว่าเธอจะไปที่นั่นไหมงานศพของคาโรแต่เอมมาก็ตอบปฏิเสธกลับไปและเธอก็ได้อ้างเหตุผลออกไปว่าเธอจะต้องตามหาพ่อกับแม่ของเธอแต่หลังจากที่พูดคุยกันเสร็จแล้วโอรอก็ตัดสินใจที่จะกลับทันทีดูเหมือนว่าเธอจะไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเอมมาเลยแม้แต่น้อยและหลังจากนั้นต่อมาเอมมาได้ตัดสินใจกลับมาที่บ้านและเธอก็ต้องพบว่าผู้ช่วยของเธอที่มีนามว่าแคมแคมผมจะขอเรียกเธอว่าคามินแล้วกันนะครับตัวของคามินก็กำลังคุยเรื่องงานให้กับเอมมาแต่ทว่าในตอนนั้นคามินก็กลับหายไปเอมมาได้พยายามเรียกหาคามินแต่ทว่าก็ไม่มีเสียงใครตอบกลับมาเลยแม้แต่น้อยเอมมาได้ตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปแต่ทว่าในตอนนั้นเขาก็ต้องพบพ่อกับแม่ของเธอที่ทำการนอนก้มอยู่ที่ผืนเอมมาก็พูดกับตัวเองออกไปทันทีเลยว่านี่คงเป็นแค่ความฝันอย่างแน่นอนแต่ในตอนนั้นเธอได้ละสายตาไปสักพักแต่พอเธอหันกลับมาเธอก็ต้องพบพ่อของเธอที่มายืนอยู่ตรงหน้าเธอพ่อของเธอได้ตะคอกใส่เธอออกไปว่าจงเขียนมันต่อซะและฉากได้ตัดมาที่รูรูหนึ่งที่อยู่บนผืนแต่ทว่าในตอนนั้นก็กลับมีเสียงเด็กร้องเพลงดังขึ้นและเนื้อของเพลงมันได้ร้องออกมาว่า ถูกฝังดินวันจันทร์ Marianne เกิดวันอังคารมีความสุขวันพุธแต่งงานวันพฤหัสบดีเป็นแม่มดวันศุกร์ถูกจับวันเสาร์ถูกตัดสินวันอาทิตย์ถูกประหารชีวิตวันจันทร์แต่ในตอนนั้นเอมม่าก็ทำการชะโงกหัวเข้าไปดูรูที่อยู่ตรงหน้าเธอแต่สิ่งที่เธอพบมันก็ต้องทำให้เธอนั้นตกใจเป็นอย่างมากสิ่งที่อยู่ในรูก็คือหญิงแก่คนนั้นหญิงแก่ได้พูดออกมาว่าเห็นไหมฉันมาหาเธอแล้วแล้วจากนั้นหญิงแก่ก็ได้แทงมีดไปที่ตาของเธอและดูเหมือนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้นและฉากได้ตัดมาที่เช้าวันต่อมาดูเหมือนว่าในตอนนี้จะมีเด็กใช้ไม้เขี่ยซากศพของนกที่ตายอยู่บนพื้นแต่ในจังหวะนั้นหญิงแก่ก็ได้ลงมาจากรถและก็เดินไปหาซากศพของนกที่กองอยู่บนพื้นและพอเด็กได้เห็นหญิงแก่เขาก็ตัดสินใจที่จะวิ่งหนีออกไปทันทีหญิงแก่ก็ได้ตะโกนชื่อของเด็กคนนั้นยูโกเธอฆ่านกใช่ไหมเด็กน้อยคนนั้นก็ตอบกลับไปทันทีเลยว่าตัวของเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าเขาเห็นนกตายอยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้วหญิงแก่ก็ได้พูดออกมาทันทีเลยว่าเธอรู้ไหมอีกไม่นานต่อจากนี้เธอจะต้องตายเหมือนกับนกตัวนั้นหลังจากที่เด็กน้อยคนนั้นได้ยินแบบนั้นเขาก็นิ่งเงียบไปสักพักแต่ทว่าในตอนนั้นหญิงแก่ก็กลับถ่มน้ำลายใส่ซากนกตัวนั้นเด็กน้อยได้ตัดสินใจที่จะวิ่งหนีออกไปพร้อมกับด่ายายแก่คนนั้นออกไปว่านางแม่มดแต่หลังจากที่หญิงแก่คนนั้นขึ้นมาบนรถก็ต้องพบว่าเอมม่านั้นอยู่กับเธอด้วยเอมม่าได้พูดกับหญิงแก่คนนั้นออกไปว่าถ้าตัวของเธอยอมที่จะเขียนมันต่อคุณจะยอมปล่อยพ่อกับแม่ของฉันออกมาใช่ไหมแต่หญิงแก่ก็ไม่ได้รับปากของเธอเลยแม้แต่น้อยหญิงแก่ได้แสยยิ้มใส่เธอและก็ได้พูดกับเธอออกไปว่าถึงเวลาไปงานวันคืนสู่เหย้าแล้วแล้วจากนั้นหญิงแก่ก็ได้พาเอมม่ามาที่งานศพของคาโรหรือว่าลูกสาวของเธอแต่ในตอนนั้นหญิงแก่ก็กลับทำสิ่งที่ทำให้เอมม่านั้นตกใจเป็นอย่างมากหญิงแก่ได้ถ่มน้ำลายไปที่ศพของลูกสาวของเธอแต่หลังจากที่เอมม่าได้เห็นแบบนั้นเธอก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเธอเลยตัดสินใจที่จะวิ่งหนีออกจากที่นี่ทันทีเอมม่าได้มุ่งหน้ามายังสถานที่คุ้นเคยของเธออีกครั้งแต่ทว่าในตอนนั้นเพื่อนของเอมม่าที่อยู่ในงานศพของคาโรก็ตัดสินใจที่จะตามเธอมาพวกเขาได้พูดกับเธอออกไปว่าพวกเขารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่เอมม่ามางานศพของคาโรพร้อมกับแม่ของคาโรแล้วจากนั้นพวกเขาก็เริ่มที่จะพูดคุยกันพวกเขาได้ถามกับเอมม่าออกไปว่าเธอมาที่เมืองแห่งนี้เพียงคนเดียวใช่ไหมเอมม่าก็ได้บอกกับพวกเขาออกไปว่าเธอมาที่นี่พร้อมกับผู้ช่วยของเธอและพอเพื่อนของเอมม่าได้รู้แบบนั้นเขาก็ได้บอกกับเอมม่าให้เอมม่าโทรชวนผู้ช่วยของเธอมาที่นี่ทันทีแล้วหลังจากนั้นไม่นานคามินก็ได้มาถึงที่นี่และพวกเขาก็เริ่มดื่มฉลองให้กับการพบเจอกันอีกครั้งของพวกเขาหลังจากที่พูดคุยกันไม่ได้สักพักเพื่อนของเอมม่าก็ได้ส่งนิยายที่เอมม่าเคยเขียนเอาไว้ในตอนเด็กให้กับคามินและพอเอมม่าได้ยินแบบนั้นเธอได้ตะโกนบอกคามินออกไปทันทีเลยว่าเธออย่าได้อ่านมันเด็ดขาดแล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ดื่มและก็พูดคุยกันและบางครั้งพวกเขาอาจจะพูดถึงเรื่องเมื่อสิบห้าปีที่แล้วแต่ทว่าหนังก็ยังไม่เฉลยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่พวกเขาทั้งหมดได้ดื่มกันจนตะวันใกล้จะลับฟ้าและหลังจากนั้นพวกเขาก็ตัดสินใจที่แยกย้ายกันกลับทันทีและฉากได้ตัดมาที่บ้านของเอมม่าหลังจากที่คามินมาถึงเธอก็ทำการเปิดหนังสือพิมพ์ของโรงเรียนที่เพื่อนของเอมม่าส่งให้ทันทีผมจะขอแก้ไขตรงนี้นิดนึงนะครับสิ่งที่เพื่อนของเอมม่าส่งให้กับคามินไม่ใช่นิยายแต่ทว่าเป็นหนังสือพิมพ์โรงเรียนเมื่อเดือนมิถุนายนข้างในนั้นเอมม่าได้เขียนเอาไว้ว่าภาระของการมีแม่คำสาปของคนรุ่นเราถูกผู้ใหญ่กำหนดชะตาชีวิตชีวิตของฉันอยู่ในความคิดของแม่ สำหรับแม่แล้วความหมายของชีวิตคือการไม่มีคำถามหัวใจนั้นยิ่งใหญ่แต่ทว่ามันจมอยู่ในมหาสมุทรแห่งความโง่เขลาเรากำลังวาดภาพคนโง่ที่ซ่อนอยู่ในความโง่เขลาของตนเองเอาไว้เบื้องหลังรอยยิ้มและมะเขือเทศที่ยัดใส่ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าสิ่งที่เอมม่าหมายถึงนั้นคืออะไรกันแน่แต่ที่รู้ๆก็คือเอมม่ารู้สึกหนักใจและก็มีแม่เป็นภาระแต่ทว่าในจังหวะที่คามินอ่านมันเอมม่าก็กลับมาพอดีคามินก็ตัดสินใจถามเอมม่าออกไปทันทีเลยว่าทำไมคุณถึงเขียนแบบนั้นเอมม่าได้หัวเราะออกมาทันทีและเธอก็ได้พูดกับคามินออกไปว่าเธอโกหกไหนเธอว่าจะไม่อ่านมันเธอโกหกแต่ถึงแม้เอมม่าจะหัวเราะออกมาแต่ทว่าภายในใจของเธอกลับรู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมากที่เธอได้เขียนแบบนั้นกับแม่ของตนเองเอมม่ารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่ตอนนี้แม่ของเธอไม่ได้อยู่กับตนและหลังจากนั้นเอมม่าเลยตัดสินใจที่จะกลับมาเขียนนิยายอีกครั้งและเหตุผลที่เธอต้องกลับมาเขียนอีกครั้งเพราะเนื่องจากที่ว่าเธออยากจะได้พ่อและแม่ของเธอนั้นกลับคืนมาและฉากได้ตัดมาถึงด้านหญิงแก่คนนั้นหลังจากที่เธอรู้ว่าตอนนี้เอมม่ากลับมาเขียนนิยายแล้วเธอก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากและร่างกายของเธอก็ได้ลอยขึ้นมาและฉากได้ตัดมาที่เช้าวันต่อมาหลังจากที่เอมม่าตัดสินใจเขียนนิยายอีกครั้งแม่ของเธอก็ได้ปรากฏตัวออกมาแม่ของเธอได้เดินขึ้นมาจากทะเลสาบโดยที่ไม่ได้สวมเสื้อผ้าเลยแม้แต่น้อยและร่างกายของเธอก็เต็มไปด้วยบาดแผลจำนวนมากสภาพร่างกายของเธอช่างน่าเวทนายิ่งหนักและสุดท้ายก็จบ อี พี ที่สอง Marianne นิยายอาถรรพ์